โอเค โอเคครับ กดติดตามไว้อ่าโอเคโอเคโอเค เข้ามาแล้ว โอเคครับ ตอนนี้นะ ใครที่ดูอยู่สัญญาณเสียงชัดเจน พิมพ์บอกผมที ตอนนี้เราผมจะขออนุญาตเล่าทวนนิดนึงครับนะตอนนี้เราอยู่กันที่บางเขนนะ พอดีมีเพื่อนบ้านครับเขาทักมาขอให้ผมช่วยเป็น FC ผมนี่แหละบอกว่า โอ้ยไม่ไหวแล้วครับ เหลือทนเพื่อนบ้านสุดป่วน เพื่อนบ้านเนี่ยวันดีคืนดีไม่ใส่เสื้อผ้า แล้วก็วิ่งเดินไปตามทางเดินนะครับ แล้วก็ในหอพักเนี่ยมีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าวันดีคืนดีมันจะตกไปหวยหล่นที่เขาไหมนะครับ จะหวยจะหล่นที่เขาหรือเปล่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาไหมเพราะว่ามีการสอดนะ สอดสวัสดีครับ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  <laughs> ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ใกล้กำลังใจนะ
ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า
โอ้ตัวจริงทำไมหล่อจังเลย กันจอมพลังจริงทุกอย่างทุกอย่าง
ขอบคุณนะจ้าขอบ
ดีหมดเลย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ดีหมดหมดทุกอย่างดีหมดหมดเลย
จ้า น่ารักที่สุด
ดีหมดหมด
จ้าน่าก็ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับนะลงพื้นที่อู้กำลังใจดีกำลังใจดีฟังแล้วสดชื่นนะครับ นะ สดชื่น สดชื่นมาก น่ารักมากสวัสดีทุกคนครับสวัสดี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 ครับ <laughs> โอเคชาวบ้านน่ารักมากนะครับ นะก็ก็ตอนนี้ครับก็ประสานทางสาธารณสุขครับ ประสานทางท่านผู้กำกับครับ ประสานตำรวจประสานเจ้าหน้าที่หลายคนเลย เพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือ ด้านหน้านะเขาอยู่กันครบแล้ว เราจอดไกลครับพอดีเราพลาดเราจอดไกลแล้วเราก็เลยเดินไกลหน่อยนิดนึงนะระหว่างนี้ก็เหมือนทดสอบสัญญาณเสียงกันแล้วกันกำลังลงพื้นที่สดๆนะครับ กดติดตามไว้นะ ท่าน <laughs> เราอยู่หน้างานนะครับ มันเลียวมันเลียวหมดนะ มันเลียวหมดจริง ๆ กดติดตามเราไว้เลย แล้วก็สวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากขอบคุณครับนะแล้วก็ผมฝากนิดนึงใครที่อยากช่วยสังคมไปกับผมครับท่านเห็นไหมโอ้เห็นไหมเราลงมาหน้างานนะ เป็นที่รักของทุกคนเราดีใจมาก ใครอยากช่วยสังคมไปกับผม ไม่ต้องมีเงินนะครับ ไม่ต้องมีเวลามีหัวใจอย่างเดียวพอ กดแชร์ออกไป เพื่อให้คนที่เขาเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือได้เข้าถึงความช่วยเหลือสวัสดีครับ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 นะสวัสดีครับสวัสดีนะ อ่า ทุกคนกดแชร์ไว้ครับ กดแชร์ไปนะช่วยกันช่วยกันวันนี้ช่วยสังคมไปกับผม ง่ายมากโอ้เหนื่อยเออทำไมเราเหนื่อยง่ายนะเมื่อกี้เราไปลุยน้ำไม่เราเพิ่งไปลุยน้ำท่วมมาเราเจอฮารุโหดมาไม่น่าเหนื่อยง่ายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเค ด้านหน้านะ อยู่กันเพียบเลยนะครับ ด้านหน้าอยู่กันเพียบเลยอ่าใครเข้ามาก็หัวใจรายงานตัวแล้วก็กดติดตามไว้นะครับ ตอนนี้ ฮ่าหอบกินหวัดดีจ้าหวัดดีจ้านะ <laughs> ด้านหน้าโอ้คนมาเพียบเลยครับ ตอนนี้อยู่กันเพียบเลย นะหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า โอ้ขอบคุณนะจ๊ะหวัดดีครับ
ขอบคุณมากเลย
จ้า ขอบคุณมากเลย
โอ้ยขอบ
ขอบคุณนะครับป๋าขอบคุณนะ
โอ้ยดีใจมากเลย
ขอบคุณจ้าสู้ๆจ้าอ๋อคนสุโขทัยเหรอโอ้ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าเห็นไหมคนสุโขทัยของไปช่วยนู่นสุโขทัยไปช่วย
ช่วยที่น้ำท่วมสุโขทัยนู้นนะ
เยอะเลยหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ นู่นจอดปากทางนู่นสุดแมปเลยพี่ โอ้โหเดิน หอบเลย
พี่จอดนี่เดินทะลุมาเลยเนี่ย
โอ้โห นู่นเดินนู่น
FC เราพาพี่มาทางนี้
ไม่คุ้นช่องทางไง
มาไปลุย
ไปเชิญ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 พี่ฟ้าสวัสดีจ้าเอาตัวมาแล้วเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อจังหวะพอดีเหรอ
นะครับ ประสานทุกภาคส่วนนะครับ
เอาเหรอ มาพอดีเลย เหรอ
อันนั้นผมไม่รู้ครับ
เหรอสวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณกันครับ
คุณน้าเอารู้จักกันด้วยเหรอ โอ้ ดีจังเลย เยี่ยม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 จับมือหน่อยจับมือหน่อย
ขอบคุณมากครับที่มาหาจริงๆครับ
ไปจ้าจ้ามาหา มาเยี่ยมเป็นไงอยู่คนเดียวเหรอ
อยู่คนเดียวครับ พ่ออยู่ที่แถวมิตรครับ
เหรอ เหรอ แล้วกินข้าวกินอะไรบ้างป่ะช่วงนี้
กินกินครับ
แล้วใครหาข้าวหาปลาให้กินน่ะ
ก็พ่อซื้อมาให้กินครับ
อ๋อพ่อมาเหรอ พ่ออยู่ไกลไหม
ครับ อยู่สองมิตรครับ
อ๋อ
วัชรพลครับ
พ่อเจ้าผลไก่ไหมตรงนี้
ไม่ไกลครับ ไปไปประมาณไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้ว
อ๋อไม่ถึงชั่วโมง
ยี่ครึ่งชั่วโมงถ้าขับรถ
พ่อมาหาทุกวันไหมจ๊ะ
ไม่ครับต้องโทรศัพท์คุยครับ
เหรอ พ่อมาหานี่อาทิตย์หนึ่งมาหากี่ครั้ง
แล้วแต่ครับถ้ากับข้าวหมดเขาก็จะมาซื้อให้หรือไม่งั้นเขาก็โทรโอนตังมาให้ซื้อกินเองครับ
อ๋อ พ่อให้ตังค์ทีเท่าไหร่จ๊ะ
อาทิตย์ละหนึ่งร้อยครับ
อาทิตย์ละร้อย
ครับ
แล้วพอกินไหม
ก็พอครับบางทีก็ไปขอป๋าหมุดแล้วนิดหน่อยครับ
พออยู่ อ๋อ ปลาหมุดปลาสวัสดีจ้า นี่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นของแท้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 เหรอ
แล้วเรื่องอาอาผมโกงเงินผมไปสามเปอร์เซ็นจากเจ็ดล้านห้าแสนบาทค่าในหน้าขายที่ให้เขาผมจะได้คืนป่ะครับสิบหกปีมาแล้วยังแจ้งความได้ป่ะครับ
เหรอ อ๋อ สิบหกปีแล้วเหรอ
ครับ พาผมข้างตลอดเลยเวลาคิดถึง
เหรอ
บอกพี่กันไปว่าทำไมเราต้องเดินแก้ผ้า
อ่า
เออทำไมทำไมทำไมเราเดินแก้ผ้าเพราะอะไรจ๊ะ
เนี่ยเพราะสักชื่อหม่อมหลวงน้ำพึ่งกิจกรเนี่ยครับเนี่ยอ่านดูเลยครับ
สักแล้วทำไมเราต้องแก้ผ้าจ๊ะเพราะอะไรจ๊ะ
หายใจไม่ออกครับ แล้วพูดอะไรไม่หยุดเลยครับแล้วเจอปล่อยเลยตามเลยครับ
ส สักแล้วหายใจไม่ออก
ครับ
นี่มัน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 มีปัญหาทำให้ลิ้นบวมใช่ไหมเนี่ยพูดแล้วพูดแล้วคับปากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เหรอ
เหรอ
ใช่พูดครับแน่นปากอะ
แล้วปกติเล่นตัวไหน
ตัวเล็กครับ
ตัวเล็กใช่ไหม
ตัวเล็ก เล่นวันหนึ่งเยอะไหมจ๊ะ
ไม่ครับ
เหรอเล่นบอล
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดไม่ครึ่งอย่างเงี้ยครับ
เม็ดครึ่ง
แต่เลิกมาหนึ่งเดือนกว่าแล้ว
เริ่มมาเดือนกว่าแล้ว
ตั้งแต่สิ้นเดือนกันยาครับ
เริ่มมากี่เดือนแล้วนะ
เหรอ
ตั้งแต่สิ้นเดือนกันยาครับ
แต่ตอนนี้ก็ยัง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 มีบ้างนิดหน่อย
ครั้งครั้งล่าสุดวันไหนจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวละเท่าไหร่
ที่นี่มันขายตัวห้าสิบครับ
แถวไหน
ตัวห้าสิบเหรอ
เนี่ยตึกยูสามกับตึก
อ๋อตรงนี้เหรอ
ตึก
อ๋อ ตึกยูสามเลยเหรอ
ตึกวีสามตึกวีสามเลยครับ
อ๋อเหรอ มันเป็นเอเย่นต์หรือไง
อ๋อ
เป็นเอเย่นครับ
เอเย่นต์เลยเหรอ
รู้จักกับคนประเทศลาวด้วย ผมไปจริงครับ
จริงป่ะ
ผมไปยกของเข้า ซอยไป ซอยตรงข้างโซตัสเล็กเนี่ยครับ
เหรอ
แต่มันจำทางไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวพาพี่ไปซื้อหน่อยดิ
ซื้อต้องซื้อจากไอ้พวกนี้เท่านั้นเลยครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ซื้อตัวเล็กครับ
ไม่มันชื่ออะไร
ชื่อไอออยกับไอออยมันยืมเงินผมไปสามพันแล้วไม่ยอมคืนมันหลอดคืนดิจิตอลอย่างเดียวเลย
เหรอ มันก็เลยเอาของมาให้แทน
อ๋อ รอดิจิตอล
ครับ
แล้วมันก็เอาของมาให้เรา
ของ ของมาให้ให้ผมก็จริงแต่เพื่อรอ
เหรอ
ครับแต่ผมบอกว่ามันจะหุ้นอะไรของมันก็ไม่รู้มันพูดกวนตีนผมแล้วก็ทืบมัน
แล้วแล้วแล้ว
มาท้ายิงผมด้วย
ไม่แล้วแล้ววันนี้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 กี่กี่ตุกี่เม็ดแล้วเนี่ย
เหรอ
ไม่ได้ยุ่งครับ ผมดื่มแต่กาแฟครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
ครับกาแฟในห้องยังมีอยู่ไปเชื่อไปดูได้
อ๋อ
เดี๋ยวไปดูดิ
ครับ ครับ
นะ
ครับ
แต่ยังแต่ฟอยเฟยอะไรยังมีอยู่ไหม
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีทางอ่ะ
ไม่มีเหรอ เอาแล้วทำไงอะ
ก็ผมไม่ได้ยุ่งแล้ว
เลิกเลย
อ๋อ
ครับ
เด็ดขาดเลย
ล่าสุดวันไหน ล่าสุดวันไหนจ๊ะ ล่าสุดวันไหน
กันยา
ล่าสุดก็
วันไหนจ๊ะ
ตุลา
ตุลาประมาณวันที่สิบมั้งครับ
วันที่สิบ
วันที่สี
ครับ
่อ๋อโอเค
อ๋อ ไม่นานเท่าไหร่นะแต่ก็
ครับ แต่ก็ได้รู้รู้หมดนะครับ ว่าใครขายมั่งอะไรมั่ง
เออ
เหรอ นี่พี่ถามเลยสิป้าให้อาทิตย์ละร้อยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
แล้วแล้วตัวละห้าสิบแล้วเราจะเหลือกินข้าวยังไงอะจ๊ะ
ก็ไปช่วยเขายกของเนี่ยครับ
อ๋อเขาก็เหมือนให้ค่าช่วยเขาให้ทีเท่าไหร่จ๊ะค่าช่วย
รับจ้างครับใช่ครับ เม็ดสองเม็ดครับ
อ๋อ ให้ค่าจ้างเป็นเม็ด
ครับเขาไม่ได้ให้เป็นเงินครับ
เหรอ เหรอ
ครับ
เขาปกติเขาอยู่ห้องตลอดไหม
บ้านเราอยู่ไหน
อยู่เป็นพักๆครับ
อยู่เป็นพักๆเหรอ
ต้องโทรถามผมมีเบอร์โทรอยู่ครับ
มีเบอร์ด้วยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวขอเบอร์ไว้หน่อยสิ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่ถามนิดนึงเคย
อยู่บนห้องครับ เบอร์จดไว้
เหรอ
เคย เราเคยไปไปไปตรวจที่ศรีธัญญาอยู่ไหมเนี่ยเหรอใช่ไหม
เคยครับกุญแจกุญแจก็โดนยึดหมดเลย
เออใช่
กุญแจห้องโดนยึดถามตัวถาถามตำรวจตำรวจก็ไม่รู้เรื่องจำผมก็เลยต้องทำกุญแจใหม่ให้พ่อทำกุญแจใหม่เกือบโดนตบอ่ะ
คุณน่าจำได้เหมือนเคยเห็น จริงป่ะ
ฮะ เหรอ
พ่อผมเกือบตบผมอ่ะ
เหรอ
เหรอ
เรามีพี่น้องไหมจ๊ะ
ครับ มีพี่คนละแม่อีกคนหนึ่งครับ
เหรอ
ติดคุกติดตารางอยู่อนาจารเด็กและเสพยาเสพติดด้วย
อ๋อ
อ๋อ เด็กด้วยเหรอ
ไม่เคย ผมไม่เคย ผมโตแล้วผมเรียนจบวราพิษโรงเรียนผู้ชายล้วนไม่มีอัตลักษณ์ที่ทำลายเด็กกับเด็กน้อยคิดเด็กน้อยแบบนั้นแน่
อ๋อ เหรอ
แล้วแล้วที่ไปจีบผู้หญิงไปสอดสอดจดหมายนี่คือยังไง
และเออเออไปจีบผู้หญิงนี่ยังไงเออสดจดหมาย
นี่เขา จบปริญญาตรีแล้วครับ
อ่า
ก็เหมาะที่จะ
อืม
ชอบเขา
แต่งงานได้
แล้ว
อ๋
อ๋อ
อ๋อ เราชอบเขา
อ
ครับใช่ครับ
อะไรยังไงบ้าง
เอาแล้วแล้วที่เราสักเราไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไปไอ้นี่เขา
กลัวเลยครับ แล้วก็ผมไม่พูดกับเขาบอกผมรอรถบริษัทก่อนให้หมดตัวก่อนเนาะ
สักเยอะเหรอ
เดี๋ยว
สักเนี่ยครับ เยอะมากเลยครับ
โอ้
ข้างขวานี่เต็มเลยครับ
สักเยอะมากสักเยอะมาก
อย่างนี้เดี๋ยวจะพาไปลบไหม
ลบครับ
เดี๋ยวพี่พาไปนะแต่ต้องไปกับพี่นะ
ครับ ครับ
แน่ใจ
อืม
ได้ใจครับ
ชัวร์นะเดี๋ยวเราไปเลยนะ
ชัวร์ แล้วเอาไม่เอาเบอร์โทรผู้ที่ขายยาไปครับ
อ๋อเอาสิเอาสิเอาเอาเอาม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 าเขามีเบอร์
เฮ้ย เอามีบัญชีเหรอ
มีเบอร์โทรศัพท์ครับ
มีบัญชีเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ถามนิดนึง
มีเบอร์
ไอออยอยู่ชั้นสาม
กระซิบเดี๋ยวดิเองฟังพี่นิดนึง
ชั้นสองครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะกระซิบให้ฟัง แล้วทำไมเองไม่บอกตำรวจวะ
บอกแล้วโรงพักแล้วนะเอ้ยโรงพักบางเขนก็ไม่รับเรื่อง
จริงเปล่า
จริงครับ
โอ้ตำรวจนี่ทำอย่างนี้น่า
เอา
ที่นี่ไม่รับเรื่องเลย
เกลียดจริงๆเลยไม่รับเรื่องด้วย
โอ้
ไม่รับเรื่องผมเลย
จริงเปล่า
จริงครับ ให้เดินไปห้องสืบสวนบ้าง
เออ
เดินกลับมาเขาก็บอกไม่ได้
เออ
ให้ไปแจ้งอีกผมเดินไปเดินมางงเสียค่าค่าวินจนเซ็งไปหมดแล้วตังค์ไม่มีแล้ว
เออ เหรอ ใช่ไหมตังค์ก็ไม่มีละ
อ๋อ
จะไปแจ้งความจับ
เออ
เซ็งหมด
ที่ขายยาเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
เอาเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาตำรวจไปรับเรื่องหน่อยให้ข้อมูลตำรวจหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมเนี่ยพี่ๆเขามาพร้อมช่วย อันนี้ชุดสืบเอาเอาเอาพี่ๆชุดสืบเขารบกวนครับพี่
น้อง
เขาบอกเขา
น้องเขาบอกน้องมารับเรื่อง
เขาอยากให้ข้อมูลกับตำรวจ อยากให้ข้อมูลตำรวจเขาเป็นพลเมืองดี
ชื่อ
นี่ไปไป
ชื่อ ชื่อออยอ่ะ
นั่นข้าง
ชื่อออยอ่ะฮะ
อยู่ชั้นสอง
อยู่ที่ไหน
อยู่ชั้นสองตึกยูสามครับ
อ่าอยู่สาม
เหรอ
ห้องแรกขึ้นไปบันไดห้องแรกเลยห้องขวา
ตัวเท่าไหร่เขาขายไงสาม
โอ้
ห้าสิบบาทครับ
เม็ดร้อย ตัวห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทมาซื้อมาเป็นละสิบห้าบาท
สาม โอ้โห
โอ้
กำไรเยอะไป
ครับรู้ว่าว่าผมถามมันหมด
ใช่ป่ะมันขาย
ไม่เรา
ก่อนก่อนมันเข้ามาห้องผม
เคยขายกับเขาไหมเนี่ย
ไม่เคยอ่ะ
อ๋อ
ผมนอนอยู่ห้องเฝ้าห้องอย่างเดียวผมสัญญาสาบานกับโรงเรียนผมไปแล้ว
อ๋อ
ผมไม่ขายยาเสพติด
อืม เออซื้ออย่างเดียว
แต่เสพ
เสพบางทีเข้าเวรวังบ่อยๆไม่ไหวอะเพราะผมเป็น้ทหารบกเก่า
โอ
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่นปี 42 วันที่หนึ่งถึงเพิ่งหมด
อืม
เพิ่งหมดปี 67 เนี่ยครับ
อ่า
เดือนหนึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ยเพิ่งเป็น
เดี๋ยว มีมีเมียมีลูกไหม
ยังไม่เคยมีครับ
ยังไม่เคยมี
ครับ
กำลังหาอยู่
อ๋อ
ก็นี่ไงจีบอยู่
ก็เลยเพิ่งจีบคนนี้อยู่อะ
จีบคน จีบคนนี้
เขาตกลงไหมตกลง
เขาตกลงว่าถ้าลบรอยสักหมดแล้วเขายอมเป็นแฟน
จะเป็นแฟนด้วย
ครับ
อ๋อ
เอาเหรอเขาบอก
ครับ
งั้น
งั้นเลยเหรอ
ครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้พาไปลบรอยสักก่อน
ไม่ใช่ ก็เดี๋ยวว่าจะเอาไปลบรอยสักกี้บอกแล้วจะไปด้วยกันแต่อย่างนี้ที่ถามนิดนึง
ครับ
เองร้อนเหรอเองถึงถอดเสื้อ
ไม่ร้อนนะครับ
แล้วทำไมถึงต้องถอดอ่ะ
เออทำไมถอดหมดอ่ะ
ทาแป้งบางทีถอนทาทาแป้งเย็นนะครับ
ไม่แล้วไอ้ห้องเองมันเล็กๆ เองทำไมมาเดินอยู่ข้างนอกอ่ะ
บางทีก็หายใจไม่วูบครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อากาศในห้องมันไม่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 ระบาย
อากาศในห้องก็มีครับ ผมเปิดพัดลมดีแต่ว่าอยู่ดีมันแน่นวูบจาก
ไม่ดี
ผมว่าจากชื่อเนี่ยครับที่ทำครับ
สักชื่อ เลยต้องถอดเสื้อผ้าออกหมด
ชื่อพระนามเนี่ย ชื่อพระนามเนี่ย
เอาแล้วเองไม่คิดว่าแล้วเองไม่อายคนอื่นเขาบ้างเหรอ
แล้ว เออ
ผมก็อายเหมือนกันแต่จำเป็นต้องทำไม่งั้นผมก็เจ็บปวดกระดูกไปหมดเลย
อ๋อเหรอ
อ๋ออันนี้เข้าใจเข้าใจเป็นรอยสักเป็นที่รอยสัก
เดินเดินแก้ผ้าออกมาแล้วคือมันมันมันสบายตัว
ถ้าดีกว่าเจ็บปวดกระดูกครับ
โอเค
เย็นมันเย็นสบายหรือยังไง
เออแล้วแล้วพอพอ พอพอพอออกมาแล้วเป็นไงอะบรรยากาศดี
ผมก็รีบไหว้ไหว้พระคาถาผมที่ผมจากวัดสารอด
แล้วแล้วแล้วเองเดินเคยเดินจากข้างบนลงมาข้างล่างไหม
มีคาถาไหมมีคาถาท่องให้ฟังว่าท่องให้ฟังหน่อย
ยกตัวอย่างคาถาหน่อยได้ปะ
ยก
จำบทสวดไม่ได้แล้ว แต่ว่าจากวัดสารอดเขตราชบุรณะกิโลเก้าฝั่งธนบุรีครับ
โอ้
อืม
มีคาถาท่องให้ฟังว่าเวลา
เคยไปรับ เคยรับขันไปรับอะไรมาไหม
ต้องมีมันมีมีในห้องหอสมุดอยู่ในวัดครับ มีหอสมุดอยู่ในวัดต้อง
อืม
ขันไม่ได้รับอะน่าจะรับฟอยล์มาแทนนะ
ไปขอเปิดเปิดสวดเอง
เออแล้วมีมีไปรับของรับขันรับอะไรมาไหมเคยไหม
อะไรครับ
รับของอะไรมาไปเล่นของเล่นอะไรมารับขันไม่มีนะ
ไม่มี ไม่มีครับ
จงอาจารย์อะไรมีไหม
ไม่มีรับแต่ฟอยล์มาอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า
ไม่ครับ
ใช่ป่ะ
ไม่ครับผมเลิกเด็ดขาดแล้วยกเว้น
จริงป่ะ
ยกเว้นแบบถ้าตื่น ตื่นธรรมดาทั้งสี่ห้าวันต้องกินแต่กาแฟนี่ไม่ไหว
เดี๋ยวก่อน เองเคยหายใจไม่ออกแล้วเดินมาถึงข้างล่างไหม
เคยครับ
เคยด้วยเหรอ เ
เคยครับ
เคยแก้ผ้าเดินลงมาข้างล่างไหม
ดินแถวนี้เลยเหรอ
ไม่เคยครับ
ไม่แล้วเดินแถวนี้ไหม
อ๋อ
เดินแถวเนี้ยครับ ไม่เกินตึกอยู่หนึ่งเนี่ยครับ
ไม่ถอดเสื้อผ้าเนี่ยนะ
อ๋อ
ครับ ถอดเสื้ออย่างเดียวครับกางเกงใส่อยู่ครับ
เอาเหรอ
อ
ครับ
อ๋อแล้วแต่ข้างบนนี่ถอดได้หมด
ืม
บางทีจำไม่นึกนึกนึกไม่ถึงนะเพราะกินยาจิตเวชอยู่ นึกไม่ออกบางทีนึกแล้วปวดหัว
อ๋อ
เหรอ
โอเค
เนี่ยเพิ่งกินไปเมื่อกี้เองยา
อ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพาไป
อ่า ลบรอยสัก
ไอ้ที่นี่
ประตูน้ำครับบิ๊กซี
ไอ้ นี่เลย
นี่
นนทบุรี
แต่พี่
โอ้ยงั้นผมไม่ไปหรอกผมมียากินอยู่
ทำไมอะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมไม่ได้บ้า
พระ
ผมไม่ได้บ้า
ผมสติดี พี่ถามอะไรผมรู้เรื่องหมดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ไปแล้วจะพาไปลบรอยสัก
ลบรอยสัก
นั่นไม่ลบไปดิปฏิสัญญาผมหายใจไม่ออกอีกอ่ะ เจอหน้า
เหรอ
เอาไปลบรอยสัก
ลบรอยสักลบรอยสักลบรอยสัก
เดี๋ยวประตูน้
เออป๋าแกดูแลทุกวัน ไปลบรอยสักเถอะ ดีแล้ว
ต้องไปลบต้องไปลบเองเชื่อพี่
เออ
ไม่งั้นเองหายใจไม่ออกเองตายเอาง่ายๆนะ
ครับครับ
เองเข้าใจพี่พูดเปล่า
เออ
กลัวเขาฉีดยาตายเลย
เขาไม่ฉีดยาเองตาย
ไม่เถอะเขาไม่ทำหรอกเขาไม่ทำไม่ทำหรอก
กลัวตระกูลกลัวตระกูลเสียกรเขาฉีดยาผมตาย
ไม่ทำหรอก
นี่นี่นี่ถ้าเขาฉีดยาเองตายเองบอกตำรวจข้างหลังนี่
อะ ผมก็ตายไปแล้วหรือยังไง
เออ พี่ก็พูดไม่รู้เรื่อง
ตอนที่ผมตอนที่ตอนผมไปเกณฑ์ทหารผมกล้ารบ
ไปเดี๋ยวโดนฉีดยาหรอก
กล้ากล้าช่วยรบศึกตีมอร์แต่เขาไม่เลือก
ฮะเพราะอะไร
ไม่เลือก
เขาฉีดยาตายไปแล้วเขาจะบอกได้ไงพี่ไม่เรียบเรียบเรียง
ผมเป็นทหาร
ก่อนถูกฉีดต้องบอกตำรวจก่อนแล้วค่อยให้เขาฉีด
ไม่มีคนตำรวจอยู่ในนั้นเลยมีแต่พยาบาล แล้วก็แล้วก็ผู้ช่วยบุรุษพยาบาลเสื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พี่เคยไปหรือเปล่าเนี่ยเขา
แต่ยืนยันนะว่า ไอ้ไอ้ออยมันขายแล้วตำรวจบอกตำรวจแล้วตำรวจไม่ไม่ไม่
ไม่ ไม่รับแจ้งเขาว่าเอาเงินยืมคืนมาก่อนสามสามพันนะ
อันนี้เองบอกลุงคนนี้เนี่ยบอกว่า ทำไมเขา
มันมีน้องน้องชายมันที่จัดการมรดกมันอยู่ฮะแต่ผมไม่เจอตัวผมจะกระทืบมันหลายรอบแล้วมันท้าจะเอาปืนยิงกับ
อืม
เหรอ
ผม
สามเม็ดเท่าไหร่สามเม็ดเท่าไหร่
แล้วผมไม่ ผม ไม่รู้ครับผม
สามเม็ดเท่าไหร่
ไม่รู้
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าเม็ดละเท่าไหร่ห้าสิบ
เม็ดละห้าสิบบาทสามเม็ดก็ต้องร้อยห้าสิบครับ
เออเห็นไหม
มันซื้อมาเม็ดละสิบห้าบาท ไม่รู้ซื้อที่ไหนอะไม่รู้จ่าย
มันจับกองตีขึ้นโหนกับเขาสักรอบนะ
ไม่รู้จ่ายชาวลานที่อยู่ซอย
ผมว่า
ซอยซอยตรงข้างอะโลตัสเล็กนี่หว่า
นี่เดี๋ยวต้องไปบอกกอยมันค้ากำไรเกินควร มันไอเองบอกสิบห้าบาทแม่งขายสามสิบห้าแพงไป
ครับ
มันแพงไปจริงเอากำไรแค่ห้าบาทก็พอแล้วใช่ไหมอันนี้มันเยอะไปเองว่าจริงไหม
ครับ จริงครับ
เองไม่ขายเองอะ
ผมไม่เอาผมสาบานกับโรงเรียนผมไปแล้ว
ว่า
ลงเรียนอะไร
โรงเรียนวราพิษโรงเรียนผู้ชายล้วนครับ
ว่าไงจ๊ะ
ว่าจะไม่ขาขายยาติดแน่นอน
โอ
เพ้ราะผมมีทุนผมก็เจอขอย่าผม
ดีดี
อ่า
เปิดร้านเปิดบริษัทดีกว่า
เดี๋ยวก่อนไอ้ตัวเล็กตัวใหญ่มันต่างกันยังไงวะ
ไม่รู้ตัวตัวใหญ่นี่มันสูบแล้วเย็นสูบไปอัดเยอะๆนี่สามวันมีสำรอกออกมาเป็นเป็นสารเคมีที่ผมพิมพ์บอกไปใน Facebook อะแต่ไม่ผมพิมพ์ช่องทางไหนไม่รู้อะ
เหรอ ไอ้เองมีเฟซบุ๊กด้วยเหรอ
มีครับ
เฟซบุ๊กอะไรนะชื่อแล้ว
ชื่อ T A N A C H A I
โอ้โห
อ๋อ
แล้วก็ Y Y O N
นี่นะฮะต้องขอบคุณทางคุณกันนะ
อันนี้เฟซล่าสุดที่คุย
ครับครับ
Y O N P R A S A N
ครับ
ยาวไปไหวหาจำไม่ได้แล้ว
ครับ ยาวไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวจะพาไปลบรอยสัก
ลบรอยสักก่อน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแต่แต่ขอเบอร์ตรงนู้นหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเผื่อออเดอร์ของ
เดี๋ยวขึ้นไปเอาเดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อนเลย
นะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวฝากป๋า
เองเชื่อป๋าเองบอกป๋าเมื่อวานนี้ว่าจะเจอคุณเช็คคุณกันใช่ไหมนี่ป๋าพามาแล้วมาช่วยเองไปลบรอยสัก
อ่ะ ไปลบรอยสักไปลบรอยสัก
เข้าใจไหม
ครับ
นะ
นะเดี๋ยวให้
ดี เวลาเราไปไหนมาไหน
ให้รองผู้กำกับเข้าไป
เราจะได้รู้ตัวว่าเราถอดเสื้อถอดอะไรมันมัน
ใช่ ผมก็อยากไม่อยากสักเลยด้วย
ลบนะเดี๋ยวเอาไปลบรอยสักนะ
ดีดีเราเราจะได้รู้ตัว
ฟังฟังนี่
นะ
เดี๋ยวฝากรองผู้เอ่อท่านรองผู้กำกับเนี่ยพาเองไปลบรอยสักนะ
ครับ
วันนี้เข้ามาดูของ
คุณกันเองก็มาช่วย
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ
ก
ก็มาช่วยนะ
สวัสดีทุกคนครับฝากเพจพี่เช็คด้วยครับ ครับ
ผู้กลับผู้กลับ
ไป
เดี๋ยวเอาเขาไปลบรอยสักที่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 ทำการผมหน่อยนะ
เดี๋ยวท่านท่านรอง
เนี่ยพี่แพทย์อะนะหมอก็มารอ
อ่า
นี่นี่หมอเขามาลบรอยสักเอง
อยู่พอดีไปลบเออลบรอยสักหมอเดี๋ยวไปลบรอยสักด้วยนะ
ครับ
ลบเนี่ยสองอันเนี่ยเฮ้ยในนี้ต้องลบด้วย เออ มันต้องลบให้หมด
เอ้ยเรามียางลบไหมไม่มีนะยางลบไม่มีนะ
ดูหน้าคุณหมอ หน้าคุณหมอเนี่ยไม่เหมือนเป็นคนลบรอยสักเลย ผมพูดตรงๆ
โอ้ยเส้นนี้อ่ะ
นะ
เดี๋ยวเส้น
นั่นลองอ๋อ
ไม่ต้องเดี๋ยวหมอมีหมอหมอจัดการให้หมอเดี๋ยวจัดการให้หน่อยนะครับ
เขามีให้ เขามีให้ ข้าง ข้างในมีครบ
เดี๋ยวเอาเราขอบคุณคุณเจ๊ครับเนี่ยคุณการเนี่ยไปบ้านเขาดีๆเองจัดการเจอ
เขาต้องเขาต้องเอาของ จ้าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณเขาขอบคุณเขา
อ่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
ทำมาช่วยเรานะ
ขอบคุณเฮ้ยไปลบรอยสัก
ไปเดี๋ยวไปลบรอยสักเลย
ไปลบรอยสัก
เนี่ยป๋าดูแลเรื่อยนะเห็นไหมเนี่ยเชื่อฟังป๋าอย่างนี้ดีนะเนี่ยตอบแทนคนที่เขามีบุญคุณกับเรานะเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวหมอหมอ
เออดีมากเลยดีมากเลย
หมอหมอบางเขนเอาไปขึ้นรถคันไหนดี นู่นนะที่แวบๆอยู่นั่นป่ะไปแวบๆนั่นก่อนได้ไหมรถใครอ่ะ
เออ
ฮะเอาอันนี้ป่ะเดี๋ยวไปขึ้นรถขึ้นรถหลวงไปแล้วกันนะ
อืม
ครับ
เองต้องนั่งรถหลวงอ่ะเพราะว่ารถรถอื่นมันลำบาก
ครับ ครับไม่เป็นไรครับ
คนมันเยอะ
ขอบคุณพี่เขาด้วย
ครับ ขอบคุณครับพี่ครับ
นะ
เออ นี่หมอ
ไม่ได้ฉีดยาเขานะ สัญญานะ
ไปฉีด
ผมเป็นคนผิวขาวแบบพี่นะครับ แต่
เออ
ผม
นี่เอง
ไม่ได้ฉีเดี๋ยว
ทำสวนผลไม้
ไม่ไม่
ฟังนี่
ไม่เคย
ได้เองเองเชื่อพี่นะว่าอะไรรู้
มึงฟัง
ผมตากแดดแต่เด็กก็
ไหม ไอสิ่งไอสิ่งที่พี่พูดนะเองหายแน่นอน
นะ
เดี๋ยวไปนี่นี่เขามีคาถาเยอะเนี่ย
ไม่เชื่อคุณการขึ้นไปดูห้องผมชั้นสี่ห้อง
มีอะไรบ้างในห้องมีอะไร
ห้องยี่สิบเอ็ดห้องที่เลขที่ยี่สิบเอ็ดทับสองแปดหนึ่งเข้าไปดูเช็คนะ
ทำความสะอาดไหมห้องทำความสะอาดไหม
ทำครับ แต่ว่าผมวาง
ห้องห้องรกไหม
อยากไปดูห้องไหม
แต่ไม่ต้องล็อกนะครับ ถ้าไม่งั้นกลับมาแล้วพ่อผมไม่ยอมมาเปิดห้องให้ ผมต้องเสียเงินล็อกอีก
เออเออเออ
เหรอ
โอเคโอเค
ครับ กุญแจห้องผมก็วางไว้ในห้องอย่าให้ใครเข้าไปนะครับ
อ๋อ เหรอ
โอเค ไม่ต้องแค่เลย
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ่ะเอาเอาแง่เนี้ย
จ้ะอ่าประมาณ
ขึ้นไปดูรายชื่อผมผมจดไว้หมดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มีรายชื่อเลยเหรอ
รายชื่อใครค้ายาอะไรเงี้ย
โอ้
มีชื่ออีฟ้าเอามือถือเครื่องแรกผมไปด้วย เป็นทอม
เหรอ
ครับ แล้วมันบอกว่าเช่าผมแจ้งความไว้แล้ว ว่ามันเช่า
โอเค โอเค
อ๋อโอเคไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปเดี๋ยวคุณการคุณเช็คก็พาไปส่งที่รถ
ไป ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไป หาหมอ เดี๋ยวถ้าลอง เดี๋ยวผมฝากแต่เขามีเขามีโทรศัพท์เปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวฝากดูโทรศัพท์เขาที ผมว่าไอ้เรื่องเอาของเอาของอะไร ถ้าพี่ขยายได้สักนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะ รบกวน
เขาช่วยแล้วนะ
อย่างนี้เอาไปได้เลยเพราะเรามีประวัตินี้แล้วอยู่
ไป
ไปร่มรอยสักไหมเอาลบรอยสัก
โอเค ไปลบรอยสักไปอ้าวโชคดีไว้ย
รอยสัก
ไปอ้าวขอบคุณด้วย
ไปไปไป
คุณเช็คคุณกันขอบคุณมาก
อ่าอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับป๋าป๋าหมูขอบคุณมาก
อ้าวพี่น้องชาวบ้านสวนมาเกณฑ์ตบมือให้คุณกันคุณเช็คหน่อย
ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ เห็นไหมแกก็สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแกก็น่ารักนะ ไปง่าย ๆ ดีนะ
ง่ายๆไปง่าย
ไปง่ายดีนะแต่พี่นักกิจดีนะ
พาไปลบ
คุยรู้เรื่องเลยนะฮะ
มืออาชีพเลย
มืออาชีพนะ คุยรู้เรื่องนะ แต่เมื่อกี้เสียเสียเหลี่ยมไปหน่อย
เออ
บอกไม่มีฉีดยา ถ้าฉีดใครฉีดยาตายไปแล้วให้มาบอกตำรวจเขาบอกอ้าวไอ้พี่พลาดแล้ว แล้วผมเป็นอะไรขึ้นมาจะไปบอกใครได้ไง
ใช่ เรา เรา เราจะทดสอบความมั่นคง
เออ
ความมั่นคงว่าเขายังกับเราเนี่ยยังโอเคกันอยู่ไหม
งั้นถ้ามาอย่างนี้บ่ายก็ไม่มีแล้วใช่ไหมถูกไหม
ไม่มีแล้วครับพี่ไม่มีไม่มี
ไม่มีละไม่มีละเอางี้เบรกตรงนี้เพราะว่าแยกทางกันเดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนี้ไหมพี่ทีเดียวเลย
โอเคมา
เออเอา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 
จะได้จบเลย
มามามา
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหันหน้าทางนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวให้
อ่ามามา
เออ
ให้ให้ให้นักข่าวอยู่ฝั่ง
เว้ยเว้ยไป
อ่านักข่าวอยู่ฝั่งนี้อ่ะสัมภาษณ์
มา
ไม่ไม่อยู่นั้น
แล้วเก็บหมุนด้านบนนะนุบรรยากาศนะ
เว้ยเว้ยดูหมุนบรรยากาศหน่อย
มา
พี่แปลกที่ชอบคุยกับคนบ้า
แต่
คุยรู้เรื่อง
สวัสดีจ้า
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
ขอบคุณนะจ้าขอบคุณนะจ้าขอบคุณนะจ้า
เออ สังคมเป็นสุขนะ
อ่ะเมื่อกี้เขาไปเอาของบนห้องเหรอ
โอเคคุยคุย
เมื่อกี้ตำรวจพาไปเอาของบนห้องเหรอหนูฟังขวา อ๋อตัวชีก่อน
เพ่งบอกเดี๋ยวเข้ากระทรวงบอกพี่โอ
ตัวชีก่อน ต้องคุยรู้เรื่องนะ
รู้เรื่อง
พี่คุยไม่รู้เรื่อง
พี่ต้องไปรับยา
เนี่ย ลบรอยสักอีกสักคนได้ไหมสักไหนปะเนี่ย
ไม่มาเทคนิคเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปลบรอยสัก
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
มันขึ้น มันขึ้นไปยังไง
ดีแล้วดีแล้ว
นี่พลอยก็พลอยเอาไอ้ออยเดือดร้อนไปด้วยนะไอ้ออยเนี่ย
ดีแล้ว ออยซวยเลยตอนนี้ออย
ไอออยสามเมตรร้อยห้าสิบเนี่ย
แย่งกันออกจากห้องแล้วเมื่อกี้
มึงเอ้ยไอออยก็ใช่ไหม
แม่
ไม่มีนะไม่มี ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอโอ
ก็รู้แล้วลิ้นครับปากแล้วเมื่อกี้เนี่ย
้
มันดูทุกวันเลย
ไม่มีไม่มี
อ้าว
ไปครับ
โอ้ก็โอเคนะ มันก็เป็นเคสแบบจบแบบนุ่มนวลดีนะ
อ่าชาวบ้านมาชาวบ้านมา
ไม่เหมาะกับทีมไหมทีมพักการทั้งนั้นเลยเนี่ย
ลุยลุย
ทีมงานอย่าอย่าไปขวางนักข่าวเขานะอย่าไปขวางนักข่าวนะ
หมอมายืน
เชิญครับเชิญครับผมเชิญครับเชิญครับ
จ้า จ้า จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้คุณหมอมายืนนี้แป๊บนึงอ่ะคุณหมอมานี่อ่ะหมอมานี่ยืนยืนข้างหลังนี่เออ
คุณ มาเลยครับ มาเลยครับพี่หมอ อะไรครับ
น่ะเลยเอาว่ามาว่ามาว่ามา
ครับพี่การหลังจากที่ลงพื้นที่แล้วครับอันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ดีนะครับ ต้องชื่นชมทางเจ้าหน้าที่ชื่นชมทางทีมของสาธารณสุขนะครับ ทางท่านรองผอทางคุณหมอทางพี่ธนกิจนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางอ่าพี่เช็คนริศรแสงแก้วแล้วก็ทางป๋าหมุดนะเป็นผู้นำชุมชนที่นี่ด้วยนะครับ ก็เป็นผู้ประสานนะก็ง่ายเคสง่ายดายมากเลยนะครับนะแบบจริง ๆที่ตั้งเป้าไว้นะคิดว่ามันอาจจะมีความยากกว่านี้ แต่นี่คือ ง่ายมากก็ลงมาคุยกันอย่างดี แล้วก็มีคุยกันแบบโอเคอะเป็นกันเอง แต่จากที่เราสัมผัสได้ก็คือ ก็รู้สึกแหละว่าเขาก็มีอาการนะเขายังมีมุมมองความเชื่อความคิดในมุมที่แบบยังประหลาดประหลาดอย่างเช่น รอยสักทำให้เขาร้อนทำให้เขาแบบต้องถอดเสื้อผ้านะถ้าเขาไม่ถอดเนี่ยเขาจะอึดอัดหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องถอดแล้วก็อ่าเดินตามทางไปเรื่อยๆอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของการที่เขาบอกว่าต้องไปหาผู้หญิงเนี่ยนะ อ่าที่สอดเอกสารไปสอดจดหมายไปโทรไปหาเขาก็เพราะว่าเขาจีบนะเขาก็มีความชอบ แล้วเขาก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยบอกถ้ารบรอยสักเนี่ยก็จะยอมคบหาด้วยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นภาพที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเขาก็รับตรงๆว่าเขาก็เคยมีปัญหาเรื่องการเสพนะก็เคยเสพมาล่าสุดในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมา แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเมื่อกี้เขาก็ยังไม่เชื่อครับก็ก็เอาไปตรวจสาร นะครับก็เดี๋ยวต้องรอผลของศาลอีกว่าเป็นอย่างไร เมื่อกี้เนี่ยก็อาจจะมีการพูดถึงคนหลายคนนะว่า อันนี้ไม่รู้ว่าเขาพูดจริง หรือเขามโนนะนะเขาบอกว่าก็มีตรงตึกนี้ห้องนี้เขาเคยไปช่วยยกของไม่ได้ตังค์แต่ได้ม้าส้มมาเป็นเป็นรางวัลปลอบใจอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเล็กตัวเล็ก
อ่าตัวเล็กนะครับนะ พอได้มาเขาก็รู้สึกแบบโอเคอะเขาก็ตามวิถีเขาอะนะครับนะก็วันนี้เรามาตรงนี้แล้วอย่างน้อยชาวบ้านก็เกิดความสบายใจเขาก็ทางพี่ธนกิจ แล้วก็ทางท่านรองผอก็เดี๋ยวพาไปลบรอยสักนะครับ ว่าจะดูแลเขาอย่างไรอะไรยังไง เพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยู่อย่างอ่ามีความเป็นปกติสุข แต่วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยความง่ายดายคือการทำงานที่เป็นระบบแล้วก็เป็นรูปแบบนะครับนะก็ต้องเนี่ยอย่างที่บอกอะมีท่านสกเขาประสานกับทางนิติพื้นที่มันก็ง่าย การทำงานก็ง่ายทางสาธารณสุขมามีแผนรองรับที่ดีมันก็ง่ายนะครับ ทางตำรวจสิ่งหนึ่งเมื่อกี้ผมคุยกับทางท่านรองผู้กำกับ เขาเอ่อก็ฝากบอกว่าเราก็ไม่รู้หรอกเนอะสิ่งที่เขาพูดมันจริงไม่จริง แต่ถ้าเขาไปลองขยายผลดู มันก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ถ้ามันมีจริงนะเขาก็เหมือนได้เก็บกวาดไปนะครับนะก็ก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนวันนี้ด้วยครับที่มาช่วยเหลือครับครับ
ในส่วนของแนวทางสาธารณสุข
อ่าคืออย่างนี้ก็จากที่ที่ประเมินเบื้องต้นก็คิดว่าน่าจะเป็นผู้ป่วยที่เรื่องของจิตเวชยาเสพติดนะครับ ดังนั้นอ่าที่เห็นแล้วก็คงเป็นลูกค้าลูกค้าเก่าของโรงพยาบาลศรีธัญญาเรา
อ๋อ
อยู่แล้วนะครับ เป็นลูกค้าเก่านะครับก็คิดว่าอาจจะต้องเอากลับไป
เอามาเสียญา
เพราะว่าเวลาหายแล้วกลับมาที่เดิม แล้วยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม การการใช้ยาเสพติดอะก็ยังคงมีอยู่ จากที่สัมผัสเบื้องต้นก็จะเห็นได้ว่าเวลาพูดนะครับ เหมือนคนลิ้นครับปากนะครับ แล้วก็จะมีการหลอน เช่นว่าการมีสักทั้งหลายที่มือที่แขนเนี่ยนะครับทำให้เขาหายใจไม่สะดวกเนี่ยถ้าถอดเสื้อผ้าแล้วก็จะดีขึ้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในชุมชนที่น่าเป็นห่วง เพราะว่าอันตรายพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เขาพูดมาจะเป็นเรื่องจินตนาการหรือไม่อย่างไรก็คงต้องเป็นหน้าที่ของทางเจ้าที่ตำรวจที่จะต้องไปกวดขันว่ามียาเสพติดในชุมชนนี้ด้วยหรือไม่นะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ในบางส่วนที่เขาพูดกับเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่มีสติในบางบางช่วงเวลานะครับอาทิเช่นบอกได้ว่ายาเสพติดขายอย่างไรราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่อะไรนี่คือเขาพูดได้หมดนะครับ
อืม
แล้วก็เราพยายามจะพูดคุยในทางอื่นเนี่ยเขาก็รู้ทันนะครับก็มันดังเห็นได้ว่าสติก็ยังพอมีในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังถือว่ายังเป็นผู้ป่วยจิตเวชอยู่นะครับ ก็เป็นในส่วนที่ทางโรงพยาบาลเองวันนี้นะครับ ทางท่านรองพอสาธารณสุขฉุกเฉินแล้วก็ทางคุณหมอที่โรงพยาบาลศรีธัญญาก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าที่รับรับตัวไปเลยนะครับ เราก็คงจะเอาไปรักษาตามกฎหมายของทางสุขภาพจิตโดยตรงนะครับ ตรงนี้คงไม่น่ามีปัญหาครับ ก็คิดว่าถ้าเรื่องนี้เนี่ยในชุมชนอย่างนี้ก็น่ากังวลนะครับ แต่เดี๋ยวเอาไปก็คงจะสังคมก็คงจะสบายดีสบายดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวได้ถามคุณหมออีกทีก็ดีฮะเพราะว่าคุณหมอเองบอกว่าเป็นผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยเก่าเป็นลูกค้าเก่า
อ่าลูกค้าเก่า
บอกหน่อยลูกค้าเก่าว่าไง
มีโปรไฟล์อ่าโอเค
ก็ก็ ก็จากที่ผู้ป่วยพูดว่าเออเคยไปโรงพยาบาลศรีธัญญาก็อาจจะประมาณได้ว่าอาจจะเป็นอ่าผู้ป่วยของโรงพยาบาลศรีธัญญานะครับผมแต่อาจจะยังไม่ขอตัดสินใจไม่ขออ่าสรุปนะครับผมนะอาจจะจำเป็นต้องเอาผู้ป่วยไปอ่าดำเนินการตรวจวินิจฉัยก่อนนะครับผมนะแล้วก็ครับ
คุณหมอคะ เกณฑ์การนำผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลนี้มันมีเกณฑ์อะไรบ้างอะคะ
อ่าปกติก็คือเราจะมีการตรวจประเมินสภาพจิตก่อนนะครับผมแล้วก็มีการตรวจประเมินความรุนแรงของอาการของโรคแล้วก็อ่าอาการต่างๆมันจะเป็นเกณฑ์ของทางจิตเวชนะครับผมแล้วอย่างเช่นอาการประสาทหลอนหูแว่วหายไปแล้วอาการหลงผิดดีขึ้นแล้วการดูแลตัวเองปกติทำได้
อืม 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 อืม
ได้รับการฟื้นฟูให้สามารถปรับตัวเองอ่าใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมจะมีเกณฑ์ของโรงพยาบาลอยู่ครับผมในส่วนตรงนี้
แล้ว
ก็คือถ้าประเมินครบแล้วว่าผู้ป่วยเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนได้โดยที่ไม่ก่อความเดือดร้อนและแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้และอาการทางจิตหายก็จะดิชาร์จให้จำหน่ายครับผมครับ
อืม อย่างที่เขากังวลว่าไปถึงเขาจะถูกฉีดยานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้อ่า
อ่า
ให้คุณหมอบอกนิดนึงฮะ
ครับผมก็ก็ปกติก็คือการรักษาก็จะมีหลายแบบครับผมนะก็จะมีทั้งการใช้ยาแล้วก็การทำจิตบำบัดแล้วก็แต่คือการใช้ยาก็จะมีทั้งยาฉีดและยากินนะครับผมนะแต่คือในรายที่อาการรุนแรงนะอาจจะมีการใช้ยาฉีดเพื่อให้อาการสงบลงได้เร็ว
อ๋อ
แต่ก็คือในรายที่อาการไม่รุนแรงเราก็อาจจะไม่ได้จำเป็นครับที่ต้องใช้ยาฉีดอะไร แล้วก็พอคนไข้อาการทางจิตสงบลงเนี่ยเราก็จะใช้เรื่องการทำจิตบำบัดพูดคุยให้ผู้ป่วยปรับตัวให้ผู้ป่วยปรับกระบวนการความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะจะมีการรักษาแบบสืองส่วนครับผมในในการทางจิตเวชครับ
อ ม อืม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 อ่ะโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชัดเจนง่ายดีนะ